สามเลยไปโรงเรียน
เลยไปโรงเรียนอ๋อโอ้ทำสิกินเนาะ
เออเวลา
นั่ง
บ๊ายบาย
แบนกับเพื่อนคนไหน
โอ้ยก็ไปหมดแล้ว
เมื่ออยู่สองคนในน้องเนาะ
วันนี้มีสองคนสองไอ้น้อง
สวัสดีทุกคน ค่ะกลับนะทุกคนเฮาสิมาแวเบิ่งว่าพวกเพิ่นขายหยังมื้อนี้มีสองคนนะทุกคน แต่ว่าเฮาสิบ่ได้ซื้อเนาะมื้อนี้เฮาสิเอาขนมมาแจกกับเงินเนาะทุกคนเนาะ
ไปยังครับ
อะลงลง
นี่นี่ละ
ขายจิ้งหรีดอีกแล้วนะทุกคน
อุ๊ย
ขนม
ทุกคนใบห้าร้อยส่วนหายากเลยเด้อมันบ่ค่อยมีแล้ว ไป
คือมีสองคนค่ะโยพี่เจ้าไปเลยเจ้าเจ้าไปละกูไปนำมา
สองไอ้น้องนี่
ไก่บะ
สองสองไอ้น้องนี่ถือว่า
บะ
ดวงดีได้
นำ
เจ็ด
นี่
นำไปนี่
ร้อยเมตรเกือบกิโลหนึ่ง
บ่เจ้าย่างมาบ่เอาเคยสิเอาเคยเอาขนม ตั้งแต่ขนมให้สิเจ้าเลยนี่
แต่บ่มีคนอยู่อยู่แต่สองคน
เมื่อไปละ เมื่อโดนแล้วอันนี้เมื่อเจ้ากับน้องจำบ่
ใจเด้อ
โอ้ยอะคนละห้าพัน
ขนมให้ขนมให้
กินบ่อย เขิน
ยิ้มเป็นตาแพงนะ
เอาจากอัน
โอ้ยค่อยค่อย
เอาเครื่องอันจ้ะ
ค่อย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 ทำไมเลย
ไม่อย่างนั้นอายเครียดดิ
ฮะ
ไม่อย่างซีรีส์
นี่เลย
ฮะเคยกินบ่อยโอเคยกิน
ช็อกโกแลตได้เที่ยวเที่ยวไหน
ช็อกโกแลตนะแก้วเป็นเฮียนๆโอ้ยมาผีเราไหมเราเคยกินบ่นี่เราเคยกินเลย อันนี้ได้จ้ะ
เอาเจ้าไม่ได้กินขนมว่าอยู่ในกันฮะ
แต่ว่าบ่เคยกินแบบนี้นะ กินมันดูหามันอันเจ้าเอาเมื่อเลยเอาไปแช่แข็งไว้เด้อแช่ตู้เย็นไว้ดีๆไว้ดีๆมันจึงบ่เปื่อยแบบนี้แซ่บบ่
มาอีกยังเข้ามาอีกบ่ได้ยิน
อือสดๆร้อนๆเลยกินเลยจ้า
ได้ยินแต่เสียงรถอยู่
อันนี้ก็เอาบ่เอาบ่
อุ้ยอุ้ยตื้นดิ
อ่ะได้ให้ ขายขายเบิดกระเจ้าขายเบิดแล้วกระเจ้าเมื่อก่อนบ่
เลย
เออซาซื้อขนมมาให้อะมีน้องบ่มีน้องคนเดียว
เลย
มีลูกสองคน
สามเลยไปโรงเรียน
เลยไปโรงเรียนหรือสิเจ้ามาขายจิริ
เฮ้ยจะคนเลยมีจะคน
เดียว
ผู้เดียว
เออเดี๋ยว
เอาพักไอ้ไว้
เอาไปปั่นเอื้อยเจ้าเด้อเด้ออะโอ้ทำสิกินนะ
ใจเด้อ
โอ้ย กินเบิ่งดูอันนี้แซ่บ
มื้อนี้เขาได้มาหลายบ่มื้อนี้เด็กน้อยฮะ
แกะ ปะก่อน
บ่หลาย
บ่มีไผมาบ่บ่ได
ฮะ
บ่มีไผมาวะ
มาแล้ว
มาแต่ว่าก็เจ้าขายแล้วก็เจ้าเมื่อไปแล้ว
อ๋อเขาเข้าเมื่อบ่ละ
เออ
สิเจ้ามาตามหลังเขาวะ
เลย
เออ
อืมผม
นั่ง เอาถุงยางให้น้องไงปันน้องสิมีถุงไส้
เออทุกอย่างให้
อะแค่เบิ่งกินเบิ่งเบิ่งผม
คือเฮาตอนอย่างน้อยเลย
บ่ได้ไปโรงเรียนมาเลยน้อยอันนี้
ทำไมอะ
ยังไม่ได้เข้าเนาะกินเบิ่ง
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เอากินมึงนู้แกกินมึงนู้
แกงเนื้อแซ่บบ่เออ
แซ่บบ่ยิ้มขนกินขนม
ไปกินขนมนะวันนี้เนาะเลิกดี
ผู้นั้นยิ้ม
แซ่บบ่
อาย
บ่เคยกินจักเทื่อวะ
ให้อีกให้อีก
จับอีกเลยให้จับเอา จับเอาเลยเอาหลายใส่แล้วก็จับเอาเลย
เงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นไอ้เออ
อายวะ
อืม
แซ่บบ่ได้ขายเท่าไหร่แล้วจิลีจิโล
มาแล้วก็มีจ้ะก่อน
สิบพัน
เราจะบริซื้ออันนี้เนาะ
เพราะว่า
แล้วเขาเขาเขาเอาเงินให้เลยเออไว้ให้น้องขายต่อ
เดี๋ยวพอดีพอดีเลยนะสิบพันนะ
เออ
เอาแต่ว่าอันนั้นเลยบ่เอาได้แต่ว่าให้จะเอาไว้ขายต่อ
เอาเอาให้ตามปัจจุปัจจัยที่มี
แปลว่ามีหลาย เอาไว้มีหลายๆไอ้ซื้อมาให้หลายๆเด้อขนมก็ได้หลายนะวันนี้โชคดีแต่บอกกินหลายๆมันจะวิ
รักยิ้มระวังก้มหน้าอะไรอย่างเงี้ย
เชลจึงได้เฮียน เชลจึงได้เฮียนคือเอ้ยตอนยังน้อยนะแต่บอกมีน้ำมีน่ากินอยู่บ่คือว่าอันกินขนม
น้ำมันสุดยอดก็มีอยู่บ่ะ
กินขนมกินขนมแล้วแค้นให้ได้ไรย่างมาไก่บ่ย่างเอาเข้านี่
ไกลเพื่อสิฮอดนั่นละ
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเมตรเลยทางเข้านะทุกคน
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน
น้ำตั้งหลังของนี่วะ
เออ
แซ่บบ่
ทางเข้าบ้าน อันนี้คือ
อืมเอาใส่ถุงไว้โอ้ได้หลายเลยสองไอ้น้องนี่อันเงินนี่ก็ให้ไอ้เอาไว้คันจะบ่อยากเอาไว้นะคันบ่ได้ขายเลยสักเมื่อวะ
เออผมมี
เหี่ยว เหี่ยวจะรีบเมื่อเลยนะ
ตัวน้ำมีสองตุ๊กที่ใส่ปะ
เห็นไหม
อยู่ในรถเนี่ย
ตุ๊กหนึ่งที่บนเหรอ
อยู่บ่อนนี้บ่มีดิอยู่ใต้นี่บ่อนเครื่องสำอาง
ยิ้มใส่กองยิ้มหวานๆใส่กองเนี่ยหวานใส่กอง
อันจีไทยฮู้วันนี้หนึ่งสอง
เธอสองนิ้วไหมเธอสองนิ้วไหม
ยิ้มยิ้ม
เธอสองนิ้วไหมเธอสองนิ้วไหม
อืมโอเค
บ่มี
ไม่ใช่ไปหา เจ้าสองคนบอกเลยว่าอายไปหาเลยจะไปหาแล้วให้น้องมาขายนะคันขายเบิ้ลแล้วแบ่งเงินกับว่าแล้วว่าอะไร
เงินเอาไปใช้เงินขายอะไรฮะ ฮะ
ไปกี่โรงเรียนเลยเนาะล่ะ
ขนมนะ
เจ้าการเฮียนหนังสือป่ะ
ไปโรงเรียน
อ๋อ
บ่คือแต่เก่าแล้วเข้าเรียนเดี๋ยวนี้ เพราะว่าโควิดเด้
เรียนอยู่บ้านนั่นแหละบ้านเจ้าที่มีอันใจแล้วยิ้มมันหวานใส่กล้องไหม
ใจเด้อ
ดังๆดัง
ให้ได้ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ๆเห็นนกตั้งใจเลย
ไว้จบดีไว้จบดี
ขอบใจเด้อ
ไหวก็
หนาคือกันเลยทุกคนอ้าวเอ้ยไปก่อน โอเค ขายมันหมาน
บายบายกองนะ
บ๊ายบายบ๊ายบายเออผม
ยิ้มกับเจ้ายิ้ม
เมื่อกับเจ้าเลย
อยู่ไหน
บ๊ายบาย
แม่นกับเปิ้ลบ่ได้
โอ้ยก็ไปหมดแล้ว
เมื่ออยู่สองคนในน้องเนาะแต่นั้นเมื่อไปแล้วออกมาตำหลังหมู่ก็เลยได้เมื่อช้า
ขายบ่ได้บ่ได้เมื่อน
นะทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้นางกะพาทุกคนเอาขนมมาให้เด็กน้อย
เจ็ดร้อยเมตรเพื่อเขายังออกมาเกือบกิโลหนึ่ง
ทาง ทางเข้าบ้านเนาะเด็กน้อยพะยางเอามา รู้สึกอิ่มปลื้มเนาะสำหรับแบบถ้าเรายังน้อยแล้วมีคนแบบมาให้ขนมมาหัวนะเขาก็คือจะแบบ อืม
ดีใจยังไง
ดีใจ
ว่าสิเห็นเล็กน้อยหลายๆคนบ่เห็นซ้ำเว้ย
นั่นแหละว่าตั้งใจว่าจะให้เด็กน้อยมื้อนั้นทะเลมื้อที่ซื้อจิลีทะเลแล้วทุกคนแต่ว่า
เพราะว่า เฮามาช้าเด้
เฮามาสาเฮามาช่วงช่วงบ่ายๆเนาะทุกคนสวยก็เดาก็เข้าเมืองไปแล้วแต่ว่าสองไอ้น้องจะเพิ่นออกมาตำหลังก็เลย เมื่อซาก็หมู่
ก็เลยได้ขนม
ได้ขนมได้ได้ขนมหลายเขินขนาดใด
นี่
บาง
แบบคือที่ดีใจนะคิดใจตอนเฮายังน้อยเลย ยิ้มมีความสุข
ถามว่าเคยกินบ่ก็ยังบ่เคยกินนะเหรอ
ขนมนั้นน่าจะเคยกินขนมทรงสีเขียวที่ให้
อ่า
น่าจะบ่เคยกินช็อกโกแลต
สีเขียวอย่ากิน
ช็อกโกแลตน่าจะยังบ่เคยกินนะทุกคน
ยุคเฮาเด้นาง
ถ้าเด้อสมมติว่าคิดใส่ปัจจุบันหั้นนะ สมมติว่าช็อกโกแลตก้อนหนึ่งนะก้อนละพันนะหรือว่าสองก้อนสองก้อนพันหนึ่งนะทุกคน
ทำไมว่าจะเอาทำไมว่าจะเอาตัวเป็นหมกบาทมาแล้วครับมันเด็กน้อยโพสตัวเป็นหมกบาท
อืม
เลยบอกมา
สองสองก้อนพันหนึ่งอะนะก็ต้องกลับบ่ซื้อเนาะทุกคนเพราะว่าถุงสีเขียวถุงหนึ่งอะพันหนึ่งมันสิได้กินหลายกว่านะก็จะก็สิคือแบบนั้นปริมาณอหย่างหลายกว่านะ
โอกาสความหลายจ้า
อืมอ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นางกะ
เอาเดี๋ยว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 
ฮะ
เด็กน้อยนำทางเด็กน้อยนำทางนี่
เออ
เอาให้ครับให้ถุงให้ถุง
อ่ะ มาทุกคนนางสีแหว่ให้ขนมเด็กน้อยที่
เออนี่นี่ใช่เด็กน้อยนี่จอดหาว่าจอดรถก่อน
ทางเขา
เอาจอด
คนละ
จอดที่เดียวมาพี่มาพี่
มาพี่เอาขนมให้ หายาน
มาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่ก่อน
มาพี่ก็มากินขนมนี่
กระเดายาน
เอาพยาน
วะ
กดเพลงหน้าแล้วหนึ่ง
อืม
อ่า
อ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าไปมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะและที่สำคัญ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย